เดีย ขอน้ำเปล่าหน่อยสิ
ไม่มี
น้ำเปล่าเนี่ยนะมันจะไม่มีได้ยังไง
ไม่มี
ไม่มีน้ำเปล่า แล้วฉันจะกินอะไร
น้ำด่างผสมวิตามิน บี ไง
ก็น้ำเปล่านี่
เปล่า นี่น้ำแต่ไม่ใช่น้ำเปล่า
ก็น้ำเปล่าชัด
แต่หอมและมีประโยชน์
ๆก็มันคือน้ำเปล่า
ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
คุณแมทธิวลองดื่มอีกทีดูครับ
น้ำด่าง แปดจุดห้า ช่วยปรับกรดที่เกิดจากความเครียด นอนดึก สังสรรค์เยอะ ให้ร่างกายกลับมาสมดุล ด้วยโมเลกุลขนาดเล็ก จึงนำพาวิตามิน บี เข้าสู่ร่างกายได้ดี เสริมสร้างภูมิต้านทาน ดีต่อระบบประสาทและสมอง น้ำด่าง แปดจุดห้า ผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น อิชิตัน น้ำด่าง แปดจุดห้า ผสมวิตามิน บี รวม ทุกคนดื่ม ดื่มทุกวัน ดีทุกวัน